นี่แก แกเป็นใครกันแน่
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
อยู่ดีๆก็เป็นคลิปเฉยเลยนะโอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะครับที่ทำมาแบบโง่ๆนะครับไม่รู้จะทำมาทำไมแล้วลดเสียงรถมันดังมากเลยนะครับผม ผมโอเคดีแล้วโอเคผู้ชมนะฮะก็คลิปนี้นะครับคือไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือจะมาอวดว่าผมทำร่างอะไรก็ได้ก็ไม่รู้นะเป็นร่างของเทพเจ้านะครับก็เป็นร่างที่โหดที่สุดในเกมนะครับผมซึ่งไม่รู้จะทำมาทำเชี่ยอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นร่างที่ผมไม่รู้ว่าจะทำมาทำเพื่ออะไรครับเพราะว่ามันโหดมากเลยนะครับผมแล้วก็คือมันต่อย dummy ทีเดียวคือร้อยกว่า damage เลยนะครับแต่พี่จะทำให้ดูนะคือมันต่อยทีเดียวมันแรงมากเลยครับผมดูครับเออดูดิดูดิโอ้โหโคตรโคตรสุดนะครับดูโคตรสุดโคตรสุดอะแล้วก็มี dummy อันนี้ด้วยครับคือไม่รู้จะทำมาทำไมแล้วก็คลิปนี้คือแบบรู้จะทำมาทำไมนะครับผมแล้วก็พี่ไม่รู้จะทำมาเหมือนกันนะครับผมโอเคก็อีกดีสวัสดีครับผมว่าว่าว่า รู้ทำไมนะครับ ทุยโอเคนี่ครับผมก็โอเคคลิปนี้เป็นคลิปโง่ๆนะไม่รู้จะทำทำไมโอเคแต่ว่า การว่างแล้วกันโอเคนะคลิปนี้ ก็คือการทำไอ้ตัวนี้นะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะเอาไปทำเล่นๆนะครับเป็นไอ้ตัวลูกบิดโง่ๆนะครับที่เอาไว้เดินเล่นได้นะครับผมก็จุ่มสแตมไปเรื่อยจนได้คิงคิมสันนะครับก็จะบักเหมือนพี่ <laughs> บักเขาเรียกว่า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 บัก ไปละ
見ててください、父さん。俺たちはトライスクワッド。